สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel นะจ๊ะวันนี้นะครับมีช่วงใหม่มาอีกแล้วนะผมชื่อชื่อช่วงนี้แปลกมากๆเลยครับช่วงว่าอยากเล่านั่นเองนะครับผมนะอยากเล่านะครับผมขอเกริ่นก่อนว่าเป็นคลิปนะครับที่แอตโตเองจะเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่านะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นการ์ดตรงๆหรอกนะครับนะแต่ก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะเล่านะครับผมต่อต่อให้น้องๆกันไปแล้วกันนะครับใครที่ทันไม่ทันยังไงนะครับผมนะเราก็จะมาเล่าให้กันฟังนะครับผมนะจริงๆวันนี้นะผมนะเรื่องที่เราจะเล่าเป็นเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่น้องๆเห็นอยู่นี่หน้าจอนี้เลยนะครับผมนะหนึ่งใน character ตลอดกาลของ Vanguard นะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆก็ตามนะครับ character นี้โอ้โหเห็นแล้วต้องบอกว่าเท่มากเลยนะครับนะอะไรต่างๆมากเลยนะครับนะและก็มาถึงเนื้อเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับผมนะใน Vanguard ภาคแรกนะครับตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยนะครับนะลามมายันซีซั่นสอง สาม สี่นะครับถึงจะมีซีซั่นสอง สาม สี่แล้วก็ตาม unit ตัวนี้ก็ถือว่ามีชื่อเสียงอย่างมากนะครับผมนั่นคือเจ้านี่นะครับ Blaster Blade นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเอาจริงๆ unit ตัวเนี้ย จะตีคู่มากับ Dragonic Overlord เลยนะครับในทุกยุคทุกสมัยนะครับถ้ามี Blaster Blade ก็จะมี Overlord นะครับผมนะโดยที่ทั้งสองตัวนี้นะครับ มันแทบจะเป็นไอคอนของ Vanguard เลยก็ว่าได้นะครับผมนะพูดว่าเป็นตัวหลักเป็นตัวอ่าตัวชูธงของเกม Vanguard เลยก็ว่าได้นะผมนะทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาครับ Blaster Blade ครับผมดาบผู้เป็นทุกสิ่งของ Royal Paladin อ่าทำไมเราต้องเกริ่นกันว่าโห Blaster Blade ดาบอันนี้ต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยของ clan นี้นะครับนะก็ ก่อนอื่นที่เราจะพากันไปครับเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับนะมันก็คือเนื้อเรื่องที่อ่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมผสมกับเนื้อเรื่องที่อ่าตัว skill ของการ์ดอะไรต่างๆที่ออกมานะครับผมนะและในวันนี้เราจะขอตี scope แค่ Royal Paladin อย่างเดียวนะครับ Blaster Blade ครับผมนะ unit ที่ใครหลายๆคนรู้จักกันครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นตัวเอกนะครับผมตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งนะครับผมนะและยังซีซั่นที่สองซีซั่นที่สามนะครับซีซั่นที่สองเนี่ยหายไปเลยซีซั่นที่สามย้าย clan นะครับผมยันซีซั่นที่สี่ยังกลับมาอยู่ที่ clan Royal Paladin เหมือนเดิมเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะเป็นไอคอนนะครับผมนะของการ์ด Vanguard เลยถ้าพูดถึง Vanguard ปุ๊บตัวหนึ่งที่เข้ามาแล้วทุกคนต้องเคยเห็นนะครับอัศวินผู้ถือดาบสีขาวนะครับผมนะโอ้โหไม่ว่าจะเป็นท่าปักดาบท่าฟันดาบท่าอะไรก็ดีนะครับมีเยอะแยะไปหมดครับนั่นคือ Blaster Blade นั่นเองแต่ Blaster Blade ครับผมหลายๆคนเข้าใจว่า Blaster Blade เนี่ยคือชื่อของเจ้านี่ No นะครับมันไม่ใช่ชื่อของเจ้านี่ครับ Blaster Blade คือชื่อของดาบ ดาบนี้มีชื่อว่า Blaster Blade นะครับโดยเจ้า unit ตัวนี้นะครับความสามารถมันเกือบทุกตัวมีผลคล้ายๆกันหมดเลยก็คือ retire ชาวบ้านนะครับนะไม่ว่าจะไปอยู่ clan ไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะถูกอัปเกรดไปกี่ครั้งก็ยังมีความสามารถในการ retire ชาวบ้านนะครับ Blaster Blade ครับผมจริงๆนี่ต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเจ้า Blaster Blade เนี่ยมันเป็นดาบของใครหรือเป็นดาบลอยๆนะครับนะเพราะว่า เวลาเราเห็นทุกครั้ง Blaster Blade จะอยู่กับบุคคลคนหนึ่งคืออัลเฟรดนะครับนะแต่ว่า Blaster Blade มันเป็นชื่อดาบ อ่างงอะสิเราก็งงเหมือนกันนะครับผมนะ Blaster Blade เป็นชื่อดาบก็เลยกลายเป็นว่า Blaster Blade คือลูกน้องของอัลเฟรดนั่นแหละนะครับนะโดย คนที่ใช้เนี่ยมันเป็นลูกน้องเอกแล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่เขาให้เข้าใจว่า Blaster Blade คือชื่อดาบของมันนะครับนะลูกน้องเอกของอัลเฟรดเป็นคนที่ใช้ดาบ Blaster Blade การ์ดใบนี้ เลยชื่อว่า Blaster Blade นะครับนะ Blaster Blade ครับเป็นการ์ด อย่างที่บอกมันเป็นไอคอนต่างๆ และยังเป็นการ์ดเรือธงของ Royal Paladin ในยุคแรก ด้วยนะครับโดยชุดแรกๆที่ออกมาเนี่ยของ Royal Paladin เนี่ยต้องบอกว่า unit หลายๆตัวในชุดนี้ มัน sup เจ้านี่มากมากจนขนาดว่าถ้าไม่มี Blaster Blade ใน deck เนี่ยแทบจะ ไม่มีอะไรให้เล่นใน clan เลยตัวหลักๆก็แทบจะใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับโดย อย่างที่เห็นเนี่ยอย่างที่บอกครับ Blaster Blade มีหัวหน้าชื่อว่าอัลเฟรด อัลเฟรดเอง ก็มีตัวพิเศษตัวหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่าอัลเฟรดอย่างที่เห็นในรูปอัลเฟรดเออร์ลี่ มีเทคในการเรียกมันจากใน soul call ลงช่อง rear guard ได้นะครับผม ซึ่งนั่นแหละอันนี้เป็นการ sup เล็กๆน้อยๆน้ำจิ้มก่อนนะครับเรามาดูกันครับมีอีกบุรุษหนึ่งครับ คนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น ลูกน้องนะครับเป็นผู้นำหรืออาจจะเป็นเบ้ของ Blaster Blade ก็ได้ครับนั่นคือแกนสล็อตนั่นเอง แกนสล็อตนะครับผมมีสองเทคที่ใช้ Blaster Blade เป็นแกนหมดเลย นะครับผมนะเทคบน ต้องมี Blaster Blade ใน soul เขาสองบวกห้าพันบวกคิเทคล่าง แสดงตัวมันเองจากบนมือหา Blaster Blade จากใน deck ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า Blaster Blade หรือแกนสล็อตยศใหญ่กว่ากันกันแน่ เพราะว่าพลังทั้งหมดของมันจำเป็นที่จะต้องมี Blaster Blade อยู่ในมือแต่ว่าแกแกนสล็อตแกก็ไม่ใช่คนใช้ Blaster Blade ทำไมแกต้องมีดาบเล่มนี้อยู่ในมือตลอดเวลาหรืออาจจะเป็นเพราะว่า ถ้าเราลองคิดในแง่กลับกัน แกนสล็อตอาจจะเอาดาบนั้นมาถือทำให้เกิดพลังพวกนี้ขึ้นมาก็เป็นได้นะ แต่แค่มันอยู่ในรูปแบบการ์ดเราเลยมองไม่ออกเออมันก็เป็นไปได้เพราะว่า มันเป็นการหาดาบออกมาใช้นะครับนะแต่เนี่ยอย่างที่บอกคืออย่างที่เห็นพวกของ skill เนี่ย Blaster Blade มันถือว่าเป็นแกนกลางนะครับ มันลามไปถึงว่ามันยังมีตัว boost เฉพาะนะครับนะอย่างวิงเกาเงี้ย วิงเกาเรียกได้ว่าทุกในทุกๆ season วิงเกาเป็นหมาที่ซื่อสัตย์ของ Blaster Blade นะครับเวลาเจ้าเนี่ยต่อสู้เคียงบาเคียงไหลกับ Blaster Blade นะครับผมและไม่ว่าจะ season ไหนก็ตาม ในตัวของวิงเกาเอง ก็จะบวกพลังให้กับ Blaster Blade ตลอดเวลา ซึ่งจะบอกว่า มันก็อืมเป็นคู่กัน ถ้าจริงๆ ถ้ามันออก Blaster Blade เมื่อไหร่ ใน deck นั้นก็จะมีวิงเก่าออกมาทุกยุคทุกสมัยนะ เอาจริงๆ ในทุกๆในทุกบริบทของการที่มี Blaster Blade ออกมา ก็จะมีวิงเก่าโผล่มาตลอดนะครับนะแล้วมันก็เป็นตัวอวยตัวแรกๆ อย่างไอ้ skill ของวิงเกาที่บอกว่า boost ได้ตัวเบสบวก สี่พัน เนี่ย มัน boost ได้ต้องหมื่นหนึ่งกับ clan อื่นๆ ที่ตัว boost หมื่นเนี่ย เป็นตัว boost ได้เฉพาะ vanguard อย่างเงี้ย แต่เนี่ยกลายเป็นว่า boost เฉพาะ unit เฉพาะ unit ตัวแรกๆนะครับนะที่ออกมาให้ Blaster Blade คนเดียวนะครับ และไอ unit ซ้ำ ride unit แม่งเป็นเกรดสองด้วยนะครับนะคือโอ้โหต้องบอกว่าพลังอวยพี่แกสูงสุดจริงๆนะครับผมนะและก็ดำเนินไปนะครับนะเนื้อเรื่องก็ดำเนินไปครับ จนทำให้ตัวเริ่มตัวหนึ่งครับ ตัวเริ่มตลอดกาลของชุดนี้นะครับ อย่างบัคเก้านะครับผมนะซึ่งเป็นตัวเริ่มหนึ่งที่ดีมากของ Royal Paladin ครับ เป็นตัวเริ่มที่ดีมากเลยนะครับผมนะมีความสามารถในการ Forerunner ได้ โอ้โห Royal Paladin ยุคแรกอะไร Stardust Trumpeter อะไรไม่ใช่ Stardust Trumpeter ต้องเป็น Trumpeter สิเออลงมาถอยยังไม่ได้เลยนะครับผมนะชุดแรกออกมาโอ้โห ตัวเริ่มถอยไม่ได้นะครับนะใน ที ดี เนาะพอเข้า บี ที ปุ๊บมีตัวเริ่มถอยได้ พอมีตัวเริ่มถอยได้ปุ๊บตัวเริ่มเรียกเพื่อนได้นะครับ สามารถ search ริวกับฟอร์เกาได้ริวฟอร์เกาเป็นใครฟอร์เกาเป็นหมาตัวนี้นะครับริวคือผู้ชายคนนี้พ่อหนุ่มคนนี้นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้มันไปมีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่าพอพี่ริวแกออกมานะครับพี่ริวพอมาพร้อมกับ text counter blast หนึ่งนะครับเอาเอาเอาตัวพี่แกเองนี่แหละ แล้วก็บักเก่าแล้วก็ฟอร์เก่านะครับในช่อง rear guard เข้าสู่ soul ทั้งหมดนะครับถ้า vanguard เราเป็นเกรดหนึ่ง search Blaster Blade ลงมา ride นะครับลงมาสับ deck ลงมา ride อ่าลงมา ride และสับ deck นะครับพอลงมาเสร็จปุ๊บไม่จำเป็นต้องมีเกรดสองบนมือ รวมร่างเอาก็ได้นะครับ สกูเกตปุ๊บนะครับเข้ามาเริ่มเกมปุ๊บนะครับถอย Forerunner มา tap เรียกฟอร์กาวอีก turn หนึ่ง tap เรียกอ่าริวนะครับไอ turn ที่สองไม่จำเป็นต้องมีเกรดสองบนมือ ยัดเสียบ soul เอาขึ้นมาได้นะครับทั้งที่แกนสล็อตแม่งก็เปลี่ยนมือตัวเองได้อีกทำให้ deck แม่งสกูยากชิบหายตอนเกรดสองใส่เกรดสองน้อยยังขึ้นเลยนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าบัคเก่าเป็นผลพลอยซวยของ Blaster Blade อย่างจริงจังนะครับนะเป็นผลพลอยซวยอะไรคือมันพลอยซวยถึงขนาดว่าทุกวันนี้มันยังโดน restrict อยู่เลยนะครับห้ามใส่เป็นตัวเริ่มนะครับผมนะถามว่าทำไมถึงบัคเก่าถึงห้ามใส่เป็นตัวเริ่มอ่ะเหตุผลแรกคือแน่นอนครับมัน superior ตอนเกรดสองได้ไม่จำเป็นต้องมีเกรดสองบนมือไม่จำเป็นต้องเรียกพี่ดาบออกมาก็ได้นะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีพี่ดาบอยู่บนมือก็ได้นะครับสามารถเรียกพี่แกมาจากใน deck ได้เลยต้องพูดอย่างนี้สิเนาะนะครับนะเรียกออกมาได้เลยจาก skill ของพ่อหนุ่มริวคนนี้นะครับและก็ดันไปออกตัว unit ตัวหนึ่งจริงๆตัวนี้มันไม่ได้ซับกับตัวนั้นเท่าไหร่หรอกแต่มันไปเล่นคู่กับอีชุดนั้นน่ะมีฟอร์เกามีริวมีบัคเกามี Blaster Blade แล้วก็มี มังกรแห่งแสงตัวนี้นะครับมันก็เลยโกงก็คือ Soul Saver Dragon นะครับเพราะว่า soul มันถึงพอดียุคนั้น soul มันขึ้นยากพอยุคนี้ soul มันถึงปุ๊บลงมาอัดพลังตุ้มบวก ห้าพัน ตีแม่งต้นเกมชนะนะครับเท่ากับว่ามันเป็นการซับ มาหมดเลยนะครับนะถึง Soul Save อาจจะไม่ได้เป็นมี Blaster Blade เป็นแกนตรงๆแต่ต้องยอมรับว่า Blaster Blade คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ Soul Save แม่งเก่ง อันนี้ก็คือต้องทำความเข้าใจกันในเรื่องของตรงนี้นะครับและหลังจากนั้น แกนกลางก็ได้หายไปสักพักหนึ่งชุดสองชุดสองผ่านไปชุดสามชุดสี่ก็จะเริ่มเป็นกามอเป็นอาตัว กาลฮัตอ่าพวกนั้นก็จะออกมาแทนในช่วงหนึ่งแต่ถามว่าเด็กพวกนั้นใส่ Blaster Blade ไหมใส่ก็เก่งเออยังก็ยังต้องใส่อีกนะครับนะจนมันกลับมาครับนะในชุดที่สี่ก่อนในชุดที่สี่ก่อน บทสำเร็จของตระกูลหนังนะครับทุกอย่างคือต้องมีตัวร้าย มาสู้กับตัวดีนะครับ เขาเลยจัดว่าเฮ้ย งั้นเอานักหน่อย ต้องมีตัวร้ายมาแข่งก็คือ Blaster Dark นะครับผมนะ เป็น Blaster เหมือนกันแต่เป็นด้านมืด Blaster Dark นะครับออกมาหน้าตาแม่งคล้ายกันชิบหายนะครับแต่ถือดาบนี่ลักษณะดาบจะไม่เหมือนกันอ่ะถ้าดูลักษณะดาบของ Blaster Dark ตรงเนี้ย จะเห็นว่าดาบ Blaster Dark อ่ะมันจะมีความใหญ่ดาบ Blaster Blade มันจะเรียวกว่านะครับผม ดาบ Blaster Dark มันจะนี่กว่านะครับนะโดยที่ดาบของ Blaster Dark เนี่ย มันจะ อ้วนกว่าง่ายๆแล้วก็ตัว Blaster Dark เองก็มีเทคไม่ได้ต่างจาก Blaster Blade เท่าไหร่หรอก นะครับก็เป็นสูตรสำเร็จของตระกูลหนังการ์ตูนนะครับผมนะที่ เอามาปุ๊บแล้วก็มีตัวร้ายมาตัวร้ายก็ต้องเท่ๆหน่อยนะครับพอตัวร้ายเท่ๆก็มาสู้กับตัวดี นะครับพอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ ชุดต่อมาพี่แกเล่นรวมร่างให้เลยนะครับ นะรวมร่างมาเป็นตัวสองตัวรวมกันชื่อว่า Majesty Lord Blaster โดยตัวนี้มันก็ต้องมีแกนเป็น Blaster Blade อยู่ดีเพราะเขาบอกว่าถ้ามันมี Blaster Blade กับ Blaster Dark อยู่ใน soul มันบวก สองพัน บวกหนึ่งคีตลอด และถ้ามันในตอนที่มันตีมันสูบสองตัวนั้นเข้าไปบวกอีกหมื่นนึงนะครับมันก็ได้เป็นแกนของ Blaster Blade อยู่ดีนะครับตัวนี้ก็ คือสูตรสำเร็จของหนังสุดท้ายศัตรูกลายเป็นมิตรนะครับผมนะกลายเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับใครที่ดูหนังการ์ตูนก็จะเห็นว่าตัว ไอ จี เองนะครับก็ ไม่ได้ไปเล่นอ่าเขาเรียกว่าไงดีมันไม่ได้ไปเล่น Shadow ตลอดหรอกมันถูกครอบงำให้ไปเล่น Shadow อยู่พักนึงแล้วก็กลับมาเล่นรอยอนเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ มี ตัว หมาคู่บุญเรียกงี้แล้วกันวิงกันเบฟนะครับ หมาคู่บุญพี่แกก็ยังออกอันนี้เอามาซับหาบัตเตอร์อาจจะไม่ได้ Blaster Blade ตรงๆแต่ก็ยังแน่นอนก็เอามา boost กับตัวที่ติดชื่อบัตเตอร์ตอนนั้นมีตัวติดชื่อบัตเตอร์สองตัวบัตเตอร์ไบกับบัตเตอร์บัตเตอร์ดาร์กับบัตเตอร์เบดแค่นั้นเอง แต่ก็หลักๆก็แกนอยู่ใน deck รอยอนก็คือบัตเตอร์เบดนะครับ นะและทีนี้ เรื่องก็ดำเนินต่อไปจริงๆมันจะโผล่มาตอนภาคสามมาอยู่โกอันนั้นเดี๋ยวไว้ค่อยเล่านะครับ อตอนภาคสี่ออกมาเป็นซีเกอร์นะครับแต่ซีเกอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าความต่างมันไม่ต่างกันมันก็ยังให้ความรู้สึกว่าเออโอเคเป็น Royal Paladin แบบดั้งเดิมนิดนึงแค่มันเปลี่ยนลูกเล่นในเรื่องของรีจงรีเจียน จนมาถึง ภาค G เต็มตัว ภาค G นะครับผม ภาค G เนี่ย เราก็ได้รู้สักทีนะครับว่าอีคนถือดาบเนี่ยมันชื่ออะไรนะครับนะโดยอีคนถือดาบเนี่ย Blaster Blade เนี่ยที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งนะครับนะจนถึงซีซั่นที่ห้าเนี่ยอีคนถือดาบมันชื่อว่าอาร์เมสนะครับผม นะมันชื่อว่าอาร์เมสและดาบจริงๆของมันคือเล่มนี้ นะครับมันตอนแรกมันไม่ได้ถือ Blaster Blade มาแต่แรกนะมันถือเล่มนี้นะครับโดยเจ้าอาร์เมสเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อ มันมึงคือนักดาบมึงคือนักดาบแห่งแสง อ่านักดาบแห่งแสงที่ชื่อว่าอาร์เมสนะครับนะซึ่งอาวุธมึงได้อาวุธไปเป็นอาวุธที่ชื่อว่า Blaster Blade อ่าโอเคตามนั้นไอซีนะครับทีนี้พอเข้าถึงภาค G เนี่ยนะครับช่วงใกล้ๆปลายๆของ G มันก็ไม่ได้ปลายมากหรอกช่วงแบบกลางๆเรื่องขึ้นไปเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มมีของซับออกมาจนมีของซับที่เป็นชุดใหญ่ของมันอ่ะ ชุดใหญ่ของมันคือชุดนี้ Blaster Blade ได้พัฒนาตัวเองขึ้นเป็นเกรดสามเรียบร้อยครับโดยเทคมึงไม่ต่างจากเดิมเลยมึงมีเทคยิงเหมือนเดิมนะครับกลายเป็น Blaster Blade Exceed นะครับผมนะก็ถ้าดูจากรูปนี้ก็อาร์เมสมึงมีผ้าคลุมเพิ่มขึ้นมาโอเคนะครับก็กลายเป็น Blaster Blade ที่เป็นร่างเกรดสามเต็มตัวนะครับโดยชุดของมันเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องในส่วนของภาค G เนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกตรงๆว่าเฮ้ย มันเป็นมายังไงแต่ว่าเนื้อเรื่องหลักๆของตรงเนี้ยก็คือยังมีทุกคนที่สนับสนุนไอ้ Blaster Blade เนี่ยก็ยังเป็น Blaster Blade ก็ยังเป็นแกนกลางให้ทุกคนอยู่ดีอย่างเช่น ตัวนี้ อ่าอัลเฟดนะครับ Holy Saver ตัวอัลเฟดเองก็จะมีเทคนะครับบอกว่า ถ้า Heart ชื่ออัลเฟดหรือว่า Blaster Blade Blaster ก็จริงๆตัวมันชื่อ Blaster Blade มันก็เป็น Blaster อยู่แล้วนะครับสามารถให้ rear guard ที่ติดชื่อว่า Blaster Blade อ่ะ ก็ยังมี Blaster Blade เป็นแกนในการเล่นอยู่ดีนะครับก่อนหน้านั้นก่อนชุด Blaster Blade เกรดสามออกก็ยังมีฟอร์เการ่างใหม่หมาชมพูนะครับ ก็ เล่นกับ Blaster Blade ยังใช้ Blaster Blade อยู่ดีนะครับรวมถึงพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มริวนะครับผมนะนะก็ยังรักในการเรียกฟอร์เกาออกมามึงก็ยังเล่นคู่กันนะครับผมนะมีเทคเรียกไว้เรียก Blaster Blade ไว้เรียก Blaster ออกมาอ่ะนะครับจริงๆหลักๆก็ไปเรียก Blaster Blade กันและ พี่แกก็ยังพัฒนาขึ้นเป็นเกรดสามนะครับเป็นศูนย์ สอง สามเลยนะครับร่างเกรดสามของพี่แกนะครับก็ยังมีความสามารถในการ ใช้กับ Blaster Blade อยู่ดีนะครับผมนะจนถึงจุดสูงสุดนะครับที่เรียกได้ว่าหายากกันชิบหายนะครับพ่อหนุ่มพลัง เก้าพัน ที่เคยพึ่งพาอาศัยแกทุกวันนี้แกก็ยังจะพึ่งพาอาศัยอยู่ครับนั่นคือแกนสล็อต ก็ยังบอกว่าถ้า hard เป็นอัลเฟดหรือบัตเตอร์นะครับนะก็มันก็เหมือนเดิมมันไม่ได้หนีออกจากแกนอันเนี้ยเท่าไหร่เลยนะครับผมนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ช่วยเหลือกันตลอดนะครับนะดังนั้นก็เลยถึงบอกว่าเจ้า Blaster Blade เองนะครับเป็นดาบผู้เป็นทุกสิ่งของ Royal Paladin จะเห็นว่าจริงๆ Royal มันไม่ได้มีสายแค่นี้นะมันมีสายจีเวลไนท์สายอัลไมอ่าสายกามอสายกาลาฮัตสายแซงทูรี่อ่าอะไรอีกหลายๆสายนะครับแต่สายหลักจริงๆที่ทำให้คนรู้จัก Royal Paladin จริงๆเนี่ย เราก็ต้องยอมนะครับให้กับ Blaster Blade Blaster Blade เป็น unit หนึ่งที่ ในใจของทุกคนในใจของคนเล่นที่ เห็น First Impression ครั้งแรกความเท่ความเป็นอัศวินอะไรต่างๆนานานะครับทำให้คนเข้ามาเล่น Vanguard ได้เยอะมากครับผมประมาณนี้ครับสำหรับอยากเล่าคลิปแรกนะครับนะยังไงเดี๋ยวเรามีคลิปอยากเล่านะครับก็อาจจะสลับกับคลิปอื่นๆไปพวกพอดแคสต์พวกอะไรอย่างนี้ไปนะครับนะวันนี้ประมาณนี้ผมชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆของเรานะครับอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ครับผมนะและก็ฝากแฟนเพจ วี เอฟ ที นะครับ by TRAP Channel ครับผมร้านเรา TRAP Shop ครับตอนนี้ก็เปิด Pre นะครับใกล้มาแล้วกับสินค้าภาค V ก็มี Blaster Blade อีกนะครับนะทีดีของ Blaster Blade กำลังจะมาแล้วนะครับวันวันนี้ก็แค่นี้ครับไว้เจอกันในคลิปต่างๆของเราสวัสดีครับ Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมากนะครับผมคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะครับผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะผมคุณจาจิรายุนะผมและสุดท้ายคุณจามิกรนะครับที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ